สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามช่องสูตรหวยรัฐบาล V สอง ทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมได้นำสูตรเด่น สิบ หน่วยล่าง สี่ ตัวนะครับ มา หนึ่งถึงสอง ตัว มาฝากนะครับ ก็เป็นสูตรที่ผมเคยลงไปอยู่นะครับในช่อง YouTube นะครับ แต่ก็ไม่ได้มาลงให้อีก หลายงวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะ ก็เป็นสูตร A นะครับ สูตร A สูตรที่หนึ่งนะครับ ที่ผมนำมาลงให้นะครับ ก็เดินดีอยู่นะครับ ยังเดินดีอยู่นะครับ ก็มีผิดบ้างในงวดที่ออกสองตัวล่างนะครับ ออก ศูนย์เจ็ด นะครับ สูตรคำนวณได้ ห้าเก้าสองสี่ นะครับ ก็ผิดไปนะครับ ไม่เข้าทั้ง สิบ ทั้งหน่วยนะครับ แล้วก็กลับมาเดินมาอีกสองงวดนะครับ ถึงงวดล่าสุดก็คือออก หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็เข้าหนึ่งหลักสิบอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการคำนวณสูตรนี้นะครับ สิบหน่วยล่างสูตร A นะครับ ก็คือเลขเก้าตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ให้ตั้งหลักแสนนะครับ งวดนี้ผมได้เก้านะครับ ก็ตั้งเก้าเก้านะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็เลขสามตรงนี้นะครับ เลขสามตรงนี้เราจะใช้หลักพันนะครับ หลักพันบวกหลักร้อยครั้งที่สองนะครับ ได้เท่าไหร่ก็นำมาตั้งตรงนี้นะครับ ตามที่ผมทำให้ดู แล้วก็เลขสองฝั่งขวามือนะครับ ได้เลขสองนะครับ เราจะใช้หลักร้อย ร้อยครั้งที่สามนะครับ แล้วก็สิบครั้งที่สี่มาบวกกันนะครับ ก็งวดนี้ผมทำได้สองนะครับ ก็ตั้งสองนะครับ แล้วก็นำมาบวกกันนะครับ เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ได้หนึ่งลงหนึ่ง เก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง ได้สองลงสองนะครับ แล้วก็บวกกันนะครับ สองบวกหนึ่งได้สามนะครับ ก็จะได้เลขเด่น สาม เจ็ด ศูนย์ สอง นะครับ ก็คือ ลงสามก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มไปสี่แต้มนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ก็ได้เจ็ด แล้วก็เพิ่มไปอีก สามแต้มนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่อยลงศูนย์นะครับ แล้วก็บวกสองแต้ม ศูนย์ หนึ่ง สอง ค่อยลงสองนะครับ ก็เพิ่มสี่แต้ม เพิ่มสามแต้ม แล้วก็เพิ่มสองแต้มนะครับ ตามที่ผมทำให้ดูตรงนี้นะครับ ในทุกๆงวดนะครับ วิธีการคำนวณก็ไม่ยากนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สิบหน่วยล่างได้ สาม เจ็ด ศูนย์ สอง นะครับ จะมาตัวไหนนะครับสำหรับ เลขเด่นสิบหน่วยนะครับ ตามสูตรที่ผมให้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสูตรที่เดินดีมากนะครับ เดินดีมากนะครับ ที่ผมนำมานำมาฝาก กับสูตรสิบหน่วยล่างสูตรแรกใน คลิปนี้นะครับ ก็ สำหรับคนที่ อยากดูสูตรหรือว่า อยากได้สูตรที่เยอะกว่านี้นะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาร่วมกลุ่มกันได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากผมจะลงให้ กับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มมากกว่าในทุกๆสูตรนะครับ ก็ตามนี้นะครับ สามเจ็ดศูนย์สอง นะครับ สิบหน่วยล่าง สี่ตัวมา หนึ่งตัวนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ในวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับสำหรับสูตรแรกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสูตรผมจะมาลงให้ใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ